สงครามเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่ง ที่ทำให้เกิดการอพยพโยกย้ายถิ่นฐาน ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พม่าระดมเข้าตีปล้นอยุธยาจนแตกพ่าย พม่าได้กวาดต้อนแบบเทครัว กวาดทรัพย์สมบัติของชาวไทยกลับไปพม่า เป็นยุคที่เรียกว่า เก็บผักใส่สา เก็บข้าใส่เมือง ชาวกาญจนบุรีเมืองหน้าด่าน จึงถูกกวาดต้อน หลังอยุธยาแตกพ่าย
เฮ้ยอย่ามัวโอเอล่ำไรกันนักสิวะ เดี๋ยวจะมืดค่ำเสียกลางป่าจะยิ่งลำบาก รีบเดินกันให้เร็วๆหนทางยังอีกไกล
โยมแม่เป็นอย่างไรบ้าง ไหวไหม
เณรไม่ต้องห่วงแม่ รีบเดินเข้าเถอะ ชักช้ามันจะเฆี่ยนเอา ทำไมฉันใจสั่นอย่างนี้ รู้สึกหน้ามืด มองอะไรไม่เห็นเลย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
แม่ แม่เป็นอะไร ช่วยด้วย ช่วยแม่ฉันด้วย แม่ แม่
เฮ้ย ใครเป็นอะไรอีกวะ เอ้าหยุดพักกันก่อนเว้ย หาที่ร่มๆพักกันก่อน
แม่ลืมตามองลูกสิ
เณร เณรฟังแม่นะ เจ้าอย่าทิ้งผ้าเหลืองเป็นอันขาด ผ้าเหลืองจะคุ้มครองปกปักรักษาเจ้า ให้พ้นจากโพยภัยทั้งปวง เจ้าคงถูกกวาดต้อนไปยังกรุงหงสา จำไว้ว่า เมื่อใดศพช่องได้กลับมายังสยาม ขอให้เจ้ารีบไปยังต้นมะยมหวานหลังบ้าน ขุดลึกลงไปสี่วาจะพบไหใบเขื่อง แม่ซ่อนเงินและทองไว้ในนั้น เจ้าจงเอามาตั้งตัวเถิด จงรักษาตัวให้ดี จำไว้ ธรรมะ จะคุ้มครองเจ้า <laughs> แม่คงไม่มีวาสนาได้ดูแลเจ้าอีกต่อไปแล้ว
แม่ แม่อย่าจากฉันไป
สมภารเสียงเดินมาหยุดตรงริมน้ำแควใหญ่ บริเวณนี้ดูสงบร่มรื่น ห่างไกลผู้คนพอสมควร เหมาะที่จะสร้างวัดปฏิบัติธรรม ตามที่แม่ได้สั่งเสียไว้ คิดได้ดังนั้น จึงแผ้วถางป่าปักกลดเสียที่นี่
ไอ้ชาย พระองค์นี้มาจากไหน มาทำอะไรที่นี่วะ คืนปล่อยให้อยู่ตรงนี้ ท่านจะทำเรายุ่งตายห่าทำการใดห้าสะดวกไหม
จริงของเองวะ เรารีบก็ทิ้งไปเลย เดี๋ยวท่านก็ไปเอง
ไปเว้ย ไปไหนก็ไป ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของท่าน
พูดไม่รู้ความเลยไงวะ ข้าบอกให้ไปไง
โยม เราต่างต้องการความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่ทำไมไม่เดินในทางของความสุข ยายจึงเดินเข้าหากองไฟด้วยใจอันเบิกบานเล่า
ณพระอุโบสถวัดเทวสังฆาราม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ญาติโยมพากันมาเข้าวัดทำบุญอย่างเนืองแน่น พระพุทธศาสนาจะธำรงอยู่ได้ก็ด้วยพุทธบริษัท วันนี้อาตมาภาพได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ดี ให้มาปรารภธรรมในหัวข้ออริยทรัพย์เจ็ด สาธุชนทั้งหลาย อริยทรัพย์คือทรัพย์ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจอันประเสริฐ คุณธรรมเหล่านี้หากใครมีงอกงามแล้ว จะเป็นหลักคุ้มกันภัยให้กับใจตัวเอง อริยทรัพย์เจ็ดประการได้แก่ ศรัทธา ศีล หิริ โอตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ และปัญญา คุณธรรมเหล่านี้เป็นสิ่งประเสริฐ หล่อเลี้ยงใจของเราให้มีความรอดปลอดภัย มีกำลังคุ้มกันในทุกเวลา ทุกสถานการณ์
แม่จัน สามเณรองค์นี้เป็นใครหนอ เสียงท่านนุ่มนวลชวนฟัง อักขระพยัญชนะถูกต้อง เปล่งวาจาชัดถ้อยชัดคำ ท่านแสดงธรรมได้จับใจฉันเหลือเกิน
สามเณรเจริญจ้าพี่แมน ท่านเพิ่งบวชได้ยังไม่ถึงพรรษาเลยนะ แต่ท่านสนใจใคร่รู้ เฉลียวฉลาด ขยันขันแข็งมีความเพียรเป็นเลิศ
สาธุ เป็นบุญของพ่อของแม่ ที่มีลูกใฝ่ในทางธรรมอย่างนี้ ลูกเต้าเหล่าใครหนอ ช่างน่าชื่นใจเสียเหลือเกิน
พี่เจริญ พี่จำเนียม พี่ย้อย ไอ้จุก ไอ้เป้า ไปเล่นแอปปุ๊กกันดีกว่า
ไม่ล่ะ พี่ไม่อยากเล่นแอปปุ๊ก
แล้วจะเล่นอะไรดี ตีจับดีไหม
หรือจะเล่นโอเสี่ยว
มอญซ่อนผ้าก็ดีนะ วิ่งแข่งกะลาดีกว่า สนุกกว่าตั้งเยอะ
ที่ทุกคนเลือกมาก็ดีทั้งนั้น แต่เราก็เล่นกันอยู่ทุกวันนะ ไม่เบื่อบ้างหรือไง
ก็เบอร์อยู่นะ แล้วจะเล่นอะไรดีล่ะ
เอาล่ะ พี่นึกออกแล้ว เรามาเล่นฟังเทศน์กันดีกว่า พี่จะเล่นเป็นพระ ทุกคนเป็นคนฟังนะ เหมือนที่เราไปวัดกัน วันนี้เราจะสอนเรื่องกรรมจากการฆ่าสัตว์ ทุกคนรู้หรือไม่ การฆ่าสัตว์เป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่ง ทุกชีวิตล้วนเป็นสิ่งมีคุณค่า จึงไม่ควรเบียดเบียนกันหรือข่มเหงเข่นฆ่าชีวิตผู้อื่น จะเป็นบาปวันหนึ่ง เราก็จะได้รับความทุกข์ อย่างที่เราเคยทำกับเขาเอาไว้
บาปคืออะไร
บาปคือความทุกข์อะไรที่เราทำกับเขา ต้องกลัวผิด ต้องเป็นทุกข์ นั่นคือบาป
แล้วพี่เจริญรู้ได้ยังไงอ่ะ
เมื่อวันพระพี่ช่วยป้าเฮงถือขันข้าวไปทำบุญที่วัด ได้ยินพระท่านเทศน์
ยังปวดหัวอยู่ไหมลูก ตัวยังร้อนอยู่เลย มา มาให้ป้าเช็ดตัวอีกสักประเดี๋ยวนะ
ค่อยยังชั่วแล้วจ้ะป้า ฉันขอนอนหนุนตักป้าสักประเดี๋ยวได้ไหมจ๊ะ
โถพ่อคุณของป้า ได้สิจ๊ะ มา มาหนุนตักป้า ดีเลย ป้าจะได้เช็ดตัวถนัดถนัด พ่อคุณเอ๋ย เจ็บออดออดแอดแอด ป้าบนบวชไว้ให้แล้ว ถ้าหายดีเห็นทีจะต้องบวชสักทีนะ
ป้าหลานคู่นี้เช็ดตัวกันพอหรือยัง พ่อเจริญ ถ้ายังแอบหนีไปเล่นน้ำอีก ไม้เรียวจะต้องลงก้นกันบ้างแล้วนะ พ่อเติมอีกคน แทนที่จะห้ามกัน กลับเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย พาหลานขี่คอเล่นน้ำจนป่วยจนไข้ อืม ถ้ายังดื้อหนีไปเล่นน้ำกันอีก จะต้องโดนหวดจนก้นลายกันทั้งน้าทั้งหลานเชียว ลุกไหวไหมล่ะ กินข้าวเสียหน่อย เนื้อเค็มทอด แกงส้มพริกสดมะเขือเหลือง กำลังร้อนๆ ของโปรดเอง ไอ้เติมไปตกปลาได้ปลาคังตัวเคือง แม่เองเขาเลยแกงส้มพริกสดให้ ใส่ใบกะเพราเยอะหน่อย จะได้ไล่หวัด
หืม ดีจริง หอมกลิ่นมะนาวใบกะเพราจนน้ำลายหกหมดเลยจ้ะ แต่ก่อนจะกินน้าเสียงต้องเล่นกับฉันก่อน
เล่นอะไรอีกล่ะ เพิ่งจะคอยยังชั่วกัน ยังห่วงเล่นกันอีกหรือ
เล่นฟังเทศน์กัน
แม่กิมน้อย ข้าว่าจะให้พ่อเจริญบวชแก้บน พร้อมกับพ่อเสียม บวชพระพรรษาเนี่ย เองจะว่าไง
ก็ดีจ้า พ่อเสียมจะได้ช่วยดูแลระหว่างเป็นสามเณร การเรียนก็ไม่ต้องห่วง เรียนจนจบป ห้า แล้ว ศึกษาพระธรรม อ่านออกเขียนได้ ไม่ติดขัดแน่
อย่างนั้น ข้าจะได้ไปกราบหลวงพ่อ ให้ท่านหาฤกษ์เข้าวัดทั้งน้าทั้งหลาน
วางไว้ตรงมุมห้องนั่นก็ได้ แล้วมานั่งตรงนี้
หลวงพ่อขอรับ กระผมขออนุญาตนวดให้นะขอรับ
ฮ่า เมื่อยขบมาหลายวันแล้ว คงเพราะกวาดลานวัดนานไปหน่อย แรงกำลังดีเชียว รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวขึ้นมาทีเดียว เณร อาตมาเห็นความตั้งใจในการศึกษาธรรมะของเณร ก้าวหน้าไปมาก จึงจะชวนเณรไปเรียนภาษาบาลีที่วัดเสน่หา นครปฐม เณร จะคิดอ่านว่าอย่างไร
มิขัดข้องขอรับ กระผมเห็นว่าภาษาบาลีมีความจำเป็นที่จักต้องศึกษาให้แตกฉาน จะได้เข้าใจพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์อย่างลึกซึ้งขอรับ
ถูกต้องแล้วล่ะเณร ภาษาบาลีคือ ภาษาที่ห่อพระธรรมคำสอน ของพระบรมศาสดาไว้ ให้สืบทอดยาวนานจนถึงปัจจุบัน ตั้งใจศึกษาให้แตกฉานนะ กลับมาจะได้มาเป็นพระอาจารย์ สอนสามเณรพระภิกษุ หลวงพ่อจะสร้างโรงเรียนไว้คอยท่า
ขอรับ
หลวงปู่ดี นำสามเณรเจริญไปฝากไว้กับพระครูสังวรวินัย และได้เริ่มเรียนบาลีไวยากรณ์ที่วัดเสน่หา จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้เข้ามาศึกษาพระปริยัติธรรมณวัดบวรนิเวศวิหาร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ทรงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และทรงได้รับพระราชทานสถาปนาเป็น สมเด็จพระสังฆราช ในราชทินานามที่ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นับเป็นสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นอกจากพระราชกรณียกิจตามหน้าที่ตำแหน่งแล้ว ยังได้ทรงปฏิบัติหน้าที่พิเศษ อันมีความสำคัญยิ่งอีกหลายวาระ กล่าวคือ ทรงเป็นพระอภิบาลในพระภิกษุ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า เมื่อครั้งทรงผนวด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมทั้งทรงถวายความรู้ในพระธรรมวินัย ตลอดระยะเวลาแห่งการทรงพระผนวด ทรงเป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามมงกุฎราชกุมาร เมื่อครั้งทรงผนวดเป็นพระภิกษุ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นอกจากนั้นยังทรงพระนิพนธ์เรื่องต่างๆไว้เป็นอันมาก ทั้งที่เป็นตำรา พระธรรมเทศนา และทั่วไป รวมถึงทศพิธราชธรรม ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงใช้ในการครองราชย์ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ในงานพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์ เลื่อนพระอิสริยยศพระราช ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทาน สถาปนาพระอัฐิ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ขึ้นเป็น สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร
แสงจันทร์นุ่มนวลยามคืนเดือนเพ็ญ แสงเย็นให้ใจบำเพ็ญภาวนา น้อมใจน้อมกายตามรอยบูชา เทิดทูนในพระบุญญาองค์สังฆราชาไทย สมองค์พระอภิบาลราชัน สมดังศูนย์รวมศรัทธาด้วยหัวใจ สมธรรมสายทานที่ยังรินไหล สมคำสมญาเปรียบไว้ พระญาณสังวร เจริญหนึ่งร้อยพระชนษา สุขล้นในพระเมตตาสังฆบิดาคอยพร่ำสอน มั่นไว้ในธรรมทุกตอน ชาติเรายังคงบวรหากธรรมนั้นครองหัวใจประชา แสงธรรมนุ่มนวลอุ่นในดวงใจ แสงใดเสมอได้ด้วยแสงปัญญา แสงบุญแห่งใจร้อยเรียงศรัทธา จุดแสงธรรมเพื่อบูชาองค์สังฆราชาไทย เจริญหนึ่งร้อยพระชนษา สุขล้นในพระเมตตาสังฆบิดาคอยพร่ำสอน มั่นไว้ในธรรมทุกตอน ชาติเรายังคงบวรหากธรรมนั้นครองหัวใจประชา เจริญหนึ่งร้อยพระชนษา สุขล้นในพระเมตตาสังฆบิดาคอยพร่ำสอน มั่นไว้ในธรรมทุกตอน ชาติเรายังคงบวรหากธรรมนั้นครองหัวใจประชา มั่นไว้ในธรรมทุกตอน ชาติเรายังคงบวรหากธรรมนั้นครอง หัวใจ ประชา
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกองค์ด้วยค่ะท่านผู้ชมที่รักค่ะ